เมจิ เมจิ
เมจิ
เมจิ เมจิตื่นแล้วเมจิ เมจิ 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 ตื่นยังนะตื่นแล้ว โห กว่าจะตื่น ไอ้ขี้เซา ขี้เซาขี้เซาขี้เจ้า ขี้เซาจังเลย ฮะ ให้เฝ้าบ้านไม่ได้เนี่ย พี่เมษา